รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมโอ๊ตกรุชาติหรือวัฒนะกับรายการ Motorsport Pushing the Limit ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 เช่นเดิมครับ เรามาพบกันในวันนี้วันดีครับ เป็นวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองครับ ซึ่งผมเชื่อว่าในปีนี้ครับ เทศกาลสงกรานต์ก็จะกลับมาคึกคักเช่นเดิมครับ หลังจากที่เราต้องว่างเว้นกับเทศกาลนี้ไปถึง 3 ปีด้วยกัน แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยวที่ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยด้วยกันนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าจะพูดถึงบันไดของการก้าวเข้าสู่การเป็นนักแข่งรถยนต์ในประเทศไทยสำหรับผมถือว่ารายการแข่งขันรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport เป็นรายการที่มีความตั้งใจที่จะส่งเสริมและพัฒนานักแข่งในประเทศไทย และมีขบวนการขั้นตอนที่ครบถ้วนจริง ๆ ครับ ที่เริ่มตั้งแต่การ Learning กับ Toyota Gazoo Racing Academy Thailand ที่มีหลักสูตรการอบรมถึง 3 หลักสูตรด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ Basic Course เป็นหลักสูตรความรู้พื้นฐานของการขับขี่รถยนต์ ทักษะเบื้องต้นของการขับขี่รถยนต์อย่างปลอดภัย ต่อด้วยหลักสูตร Advanced Course ความรู้ขั้นสูงของการขับขี่รถยนต์ และเทคนิคการขับขี่รถแข่งขัน และสุดท้ายครับกับหลักสูตร Racing Course ความรู้และกฎกติกาสำหรับการแข่งขัน รวมถึงเทคนิคการขับในสนามจริง จาก Learning ขยับขึ้นสู่การ Challenge กับการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race ซึ่งผมว่าการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแบบ One Make Race ก็น่าจะเป็นการแข่งขันประเภทหนึ่งที่น่าจะดีสุด เพราะว่าเป็นการแข่งขันที่รถแข่งทุกคันนั้นเหมือนกัน ผลแพ้ชนะวัดกันด้วยฝีมือ ทักษะและประสบการณ์ในการขับแข่ง และถ้าจะพูดถึงการแข่งขันแบบ One Make Race ที่ดีที่สุดในประเทศไทย ก็ต้องพูดถึง Toyota Gazoo Racing Motorsport ที่จัดการแข่งขันต่อเนื่องทุกปีมากว่า 35 ปีครับ และการจัดการแข่งขันของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ยังเป็นการจัดการแข่งขันที่เปิดโอกาสให้นักแข่งหน้าใหม่ ได้เข้าสู่วงการ Motorsport ไทยอย่างกว้างขวาง ด้วยการแบ่งรุ่นการแข่งขันออกเป็น 4 รุ่นการแข่งขัน อย่างรุ่นแรกครับ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับสาวๆ ที่สนใจในวงการ Motorsport กับการแข่งขันในรุ่น Lady One Make Race หรือขยับขึ้นมากับรถแข่งรุ่นเล็ก ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็น Yaris One Make Race หรือ Soluna One Make Race หรือ Vios One Make Race ที่เป็นรุ่นการแข่งขันที่เปิดกว้างสำหรับนักแข่งที่เริ่มสนใจ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ครับ ขยับรุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกนิดครับสำหรับนักแข่งที่ผ่านการแข่งขันในรุ่นเล็กมาแล้ว อย่าง Corolla Altis One Make Race หรือจะว่าไปแล้วก็คือบันไดขั้นต่อไปของการเป็นนักแข่งอาชีพ เพราะหากนักแข่งคนไหนสามารถแข่งขันเก็บคะแนนสะสมจนได้เป็นแชมป์ประจำปี ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมเป็นนักแข่งในทีมใหญ่อย่าง Toyota Gazoo Racing Team Thailand ซึ่งถือว่าน่าจะขยับขึ้นเป็นนักแข่งอาชีพได้อย่างแท้จริง และก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่ปี 2006 หรือ 17 ปีที่ผ่านมา ทาง Toyota Gazoo Racing Motorsport ก็ยังส่งนักแข่งที่มีคะแนนเก็บสะสมจากการแข่งขันในรุ่นนี้ ไปร่วมแข่งขันเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์การแข่งขันถึงประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย หรือที่ผ่านมากับการให้สิทธิ์สำหรับนักแข่งรุ่นละ 2 คน ที่มีคะแนนสะสมดีที่สุดในแต่ละรุ่น ได้ลงทำการแข่งขันในรายการแข่งขันแบบ Endurance ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อให้นักแข่งได้มีโอกาสได้หาประสบการณ์ในรายการแข่งขันรายการใหญ่ ๆ และเปิดโอกาสให้กับนักแข่งอีกหลาย ๆ คนมากขึ้นครับ จาก challenge ในการแข่งขันก็จะขยับขึ้นสู่ Aim for Victory ใช่แล้วครับ Toyota Gazoo Racing Motorsport ก็จะมี Toyota Gazoo Racing Team Thailand ซึ่งในปัจจุบันก็จะเห็นว่ามีนักแข่งในทีมที่มาจากการแข่งขัน One Make Race ตามขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นต้นมานัสกุลปาลานนท์ X อัครพงศ์อัคนีนิโรธ กล้ากฤษวสุรัตน์และสุจิทุริเคนทาโร่ และจากสิ่งที่ทาง Toyota Gazoo Racing Motorsport ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 35 ปีครับทำให้มีเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการแข่งขันจาก Toyota Gazoo Racing Motorsport โลดแล่นอยู่ในรายการแข่งขันในประเทศไทย หรือแทบจะพูดได้ว่าเกือบจะทุกรุ่นการแข่งขันของทุกรายการแข่งขัน จะต้องมีนักแข่งอย่างน้อย 1 คนครับ ที่มาจากการแข่งขัน One Make Race ของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ฟังดูแล้วครับการเป็นนักแข่งไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ เพราะผมว่าทาง Toyota Gazoo Racing Motorsport นั้นได้ตระเตรียมทุกสิ่งไว้รองรับไว้ให้หมดแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆ ที่ชื่นชอบในกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่อยากจะเป็นนักแข่ง และช่วงหน้าครับเราจะได้พูดคุยกับนักแข่งสาวท่านหนึ่งที่ตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่ในรุ่นของ Lady One Make Race ครับ และนั่นก็คือภาพรวมของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับ และในช่วงนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเรื่องราวของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแบบ One Make Race ในรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport ในปีที่ผ่านมา ว่าการแข่งขันนั้นขับเคี่ยวกันได้อย่างสนุกสนานและมันขนาดไหน พร้อมกับพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักแข่งทั้ง 4 คน ซึ่ง 4 คนนี้เป็นนักแข่งที่สามารถคว้าแชมป์ประจำปีในแต่ละรุ่นมาด้วยครับ งั้นเราจะมาเริ่มต้นกันกับรุ่นแรกรุ่นนี้รุ่น Lady ครับ กับ Vios Lady One Make Race ครับ เอาละครับแล้วเราจะมาพูดคุยกับนักแข่งสาวคนแรกครับ นักแข่งสาวคนนี้ลงแข่งขันในรุ่นของ Vios Lady One Make Race สวัสดีครับ แนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสิตาวีลิมนันทลักษณ์ชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ
น้องมินนี่ หลายๆ คนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อเสียงเรียงนามของมินนี่ เพราะว่าน้องเริ่มมาจากการแข่งขันโกคาร์ทแล้วก็มาขับรถใหญ่ก็คือลงแข่งขันในรุ่นของ Toyota Gazoo Racing Motorsport Vios Lady One Make Race เลย แล้วถ้าผมจำไม่ผิดสนามแรกขึ้นโพเดียมเลย
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับมาก่อนจากรถโกคาร์ทขึ้นมาขับรถใหญ่ก็คือรถยนต์จริง ๆ มันเหมือนมันแตกต่างมันยากง่ายต่างกันไหมคะ
ก็แตกต่างกันเยอะมากเพราะว่ารถยนต์คันแรกที่หนูฝึกซ้อมหนูเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วหนูต้องมาแบบ
เกียร์ธรรมดา
ฝึกเข้าเกียร์ฝึกอะไรอย่างนี้แล้วแบบก็มันอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มันเท่าโกคาร์ทขนาดนั้น
รู้สึกว่ารถยนต์มันช้ากว่าโกคาร์ทถูกไหม
ก็ถ้าเป็นรถที่หนูแข่งปีที่แล้วก็จะ <laughs> นิดนึงค่ะ
ออดกันนิดหนึ่งนั่นก็คือความแตกต่างความระหว่างรถคาร์ทกับรถใหญ่นี้ต้องถามว่าพอมาเริ่มทำการแข่งขันในรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport แล้วชื่นชอบอะไรกับการแข่งขันรายการนี้
หนูชื่นชอบการแข่งรถแบบ one make อยู่แล้วเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นอะไรที่มันเท่ากันแล้วมันให้ความแบบให้ความแฟร์ในการแข่งขันค่ะ
ครับ กับ Street Circuit เป็นยังไงบ้างสำหรับมินนี่
Street circuit แบบท้าทายสำหรับหนูมากเพราะว่าแบบ หนูแบบต้อง โกคาร์ทมันใช้พวงมาลัยแค่แบบปิ๊บปิ๊บมันก็เร็วแล้วแต่ว่าแบบถ้าแบบรถใหญ่มันต้องแบบหักหลายๆรอบหน่อยแล้วแบบ
ครับ
street circuit มันก็จะมีแต่โค้งแคบๆมันเลยแบบยากมาก
ปรับตัวยังไง
อยู่ในสนามหนูก็แบบจะพยายามแบบตอนรถอยู่เฉยๆหนูก็จะพยายามหมุนพวงมาลัย
อ๋อฝึกมือฝึกหมุนพวงมาลัย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่
นะครับอ่ะแล้วใครฝึกสอนให้กับรถใหญ่
ก็ ก็จะเป็นคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อคุณเกรียงไกรลิ้มนันทลักษณ์
แต่ว่าปีแรกก็จะมีพี่ฮงกับพี่ลีฟมาช่วยด้วย
พี่โฮงโชคชัยจารุนงคารพี่ลีฟนี่ก็จากดงตาลเลสซิ่งถูกไหมก็จาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Formula Student ต้องถามว่าจากการแข่งขันในรูปแบบของ Street Circuit กับ Circuit รวมประจำไปทั้งปีของ Toyota Gazoo Racing Motorsport มินนี่มีประทับใจสนามไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เป็นสนามแรกที่แข่ง ตอน2 ปีที่แล้วค่ะ
2 ปีที่แล้ว
เพราะว่า แบบสนามนั้นเป็นสนามแบบแรกที่บุรีรัมย์เป็นแล้วก็แบบคือตอน qualify หนูมีปัญหาเพราะว่าหนูออกไป qualify ไม่ได้แล้วพอเริ่มแบบช่วง
ครับ
qualify ก็นั่งซ่อมรถแล้วตอนออกไปได้ปุ๊บหนู qualify ได้หนึ่งรอบ แล้วได้เวลาขึ้นเป็นที่สองใช่แล้วก็แต่ว่าคือเขาไม่ให้เพราะว่า กฎมันคือต้องขับอย่างน้อย
ต้องวิ่งอย่างน้อยกี่ 3รอบถึงจะยืนยันเวลา
สามรอบใช่
qualify แต่ตอนนั้นกำลังใจมาไหม
ตอนนั้นหนูก็แบบหนูเครียดมากหนูแบบจะร้องไห้เพราะหนูแบบอยากออกไปขับมาก
ใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นเขาวิ่งกันโคมโคมโคมรถเรายังไม่เสร็จแต่พอรถเราเสร็จเราออกไปวิ่งได้รอบเดียวรู้เวลาแต่ว่าไม่สามารถ confirm เวลานั้นได้
ใช่ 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 วันเสาร์ก็เลยแบบวันเสาร์กับอาทิตย์ก็เลยต้องไปออกที่สุดท้ายแต่ว่าแซงขึ้นมาได้ที่สอง
นั่นคือสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือการแข่งขันในครั้งแรกเมื่อ2ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ มาพูดถึงผลงานการแข่งขันในปีที่ผ่านมา 2022 มินนี่เป็นแชมป์ประจำปี ลองเล่าให้ฟังถึงสนามตั้งแต่สนามหนึ่งเลยจำได้ไหม
ก็ตั้งแต่สนามหนึ่งก็หนูก็สู้กับพี่โกะแล้วคะแนนก็แบบสูสีไปจนสนามสุดท้ายเลยก็คือสนามแรกหนูได้ที่สอง
ครับ ค่ะ
สนามที่สองหนูได้ที่สาม
สนามแรกไปแข่งขันกันที่
บางแสน
บางแสนกลางปีอันนี้ก็ยากเนาะอันนี้
ค่ะ
สนามนี้เราชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้าง
สนามนี้หนูแบบหนูเสียดายที่หนูแบบก่อนไปหนูไม่ได้ศึกษาเยอะขนาด สนามอื่นๆก็เลยแบบไม่ได้เร็วขนาดที่หนูจะคิดไว้
ยังเขาเรียกว่ายังไม่แตกฉาน
ใช่
ใช่ไหม อ่ะมาถึงสนาม2 สนามแรกใครชนะก่อน
สนามสอง พี่โกะค่ะ
พี่โกะก่อนนะครับมาถึงสนามที่2ที่
สาม
ก็ยังโอเคติดโพเดียมมี
ก็ใช่ก็ใช่ค่ะ
คะแนน สนามที่3ครับ
สนามที่สามได้ที่หนึ่งเพราะเป็นสนามบุรีรัมย์สนามแบบ
ได้ ตอนนี้คะแนนขึ้นมานำหรือยัง
<laughs> ตอนนี้ยังไม่นำ
ยังไม่นำยังตามอยู่นะครับ
ใช่ แล้วก็สนามที่ 4 เป็นเชียงใหม่
เชียงใหม่
ได้ที่ 3
ได้ที่3
ค่ะ แล้วก็สนามสุดท้ายเป็นบุรีรัมย์อันนี้คือสนามตัดสินเพราะว่าตอนเชียงใหม่พี่โกะแบบมีอุบัติเหตุนิดนึงก็เลยทำให้คะแนนมาเท่ากันแล้วสนามสุดท้ายก็เลยเป็นสนามตัดสินไปเลยว่าใครจะได้แชมป์
แล้วสุดท้ายผลการแข่งขันก็คือ
ได้ที่
ได้ที่
ได้แชมป์
1รวมผล 5 สนาม สิตาวีลิ้มนันทลักษณ์เป็นแชมป์ประจำปีของ Vios Lady One Make Race 2022
ก็หนูรู้สึกว่ารายการนี้เป็นรายการที่แบบดีมากสำหรับมือใหม่แล้วก็สำหรับผู้หญิงด้วยเพราะว่าเป็นรายการรู้สึกว่าจะเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่แบบเป็นมีรุ่นสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
ต้องบอกว่ามินนี่นั้นก็แข่งรถตั้งแต่ใช้คำนำหน้าว่าเด็กหญิง
ค่ะ
ตอนนี้เป็นนางสาวแล้ว อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ปีนี้18ค่ะ
ปีนี้ 18 แล้วเริ่มเป็นสาวแล้วครับ สาวน้อยเล็กๆคนหนึ่ง สามารถลงทำการแข่งขันได้แล้วสาวๆท่านอื่นที่สนใจอยากลองหรืออยากท้าทายกับการแข่งขันคุณอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับ ถ้าสนใจจะทำการแข่งขันก็ติดต่อมาได้กับ Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับเอาละครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องมินนี่มากๆที่เข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ช่วงหน้าเราจะขยับไปกับอีกหนึ่งรุ่นครับ กับแชมป์ประจำปีของ Yaris One Make Race พักสักครู่หนึ่งครับ จากการแข่งขันกันของสาวๆครับในรุ่นของ Vios Lady One Make Race มาในช่วงนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมขยับขึ้นไปอีกหนึ่งรุ่นการแข่งขันนั่นก็คือรุ่นของ Yaris One Make Race ครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นการวิ่งเป็นปีแรกของรถรุ่นนี้เลยครับ เนื่องจากในปีที่ผ่านมาครับ ทาง Toyota Gazoo Racing Motorsport นั้นได้ทำการเปลี่ยนโมเดลรถแข่งครับจาก Vios มาเป็น Yaris และก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับจากนักแข่ง ดังจะเห็นได้จากจำนวนรถแข่งที่มีมากถึง 30 คันเลยทีเดียวครับ เอาละครับและตอนนี้ครับผมมานั่งอยู่กับแชมป์ประจำปีในการแข่งขันของ Yaris One Make Race 2022 Nexi นรรัตน์อภิวาทสวัสดีครับ Nexi ครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีครับ
ต้องถาม Nexi อย่างนี้ นี่คือการแข่งขันปีแรกในรูปแบบ One Make Race ของ Nexi ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับใช่
ก่อนหน้านี้ Nexi แข่งขัน
ก่อนหน้านี้ผมแข่งขันโกคาร์ทมาตลอดเลย
โกคาร์ท
8 ปี แล้วก็ขึ้นรถยนต์เป็นปีแรก
ครับ
ใช่ครับ
มันต่างกันไหมจากโกคาร์ทอีกแล้ว เมื่อสักครู่นี้ผมคุยกับมินนี่ก็โกคาร์ทปรับตัวอย่างไร
ปรับตัวก็ครั้งแรกที่ซ้อมอ่ะก็จะยากๆหน่อยคือแบบโอ้ยมีเบรกก็มีหม้อลมเบรกคลัตช์ก็ลึกแล้วก็ค่อนข้างหนัก
ครับ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกลงทำการแข่งขันในรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport
เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่วัดจากฝีมือนักแข่งโดยตรงครับ เพราะว่าเป็น One Make Race ครับผม
รถเหมือนกัน
ใช่
ใครฝึกสอนให้กับเน็กซี่ครับ
คุณพ่อครับ แล้วก็มีพี่ๆนักแข่งก็ช่วยแนะนำครับผม
ในสนามแรกพอจะจำได้ไหม ของปีแรกที่ลงทำการแข่งขันตอนนั้นตื่นเต้นไหม เพราะว่ารถกว่า 30 คันน่ะ
ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบตกใจมากเพราะยาริสแบบปีที่แล้วเป็นรุ่นยอดฮิตเลยอะคือแบบ
เยอะจริงๆ
30 คันแล้วสนามแรกเปิดสนามแรกที่บางแสน
บางแสนกลางปีครับ
ใช่ครับ ซึ่ง
ไม่เคยวิ่งด้วยถูกไหม
ไม่เคยวิ่งด้วย
ทำการบ้านป่ะ
ทำเยอะครับเยอะดูคลิปใน YouTube จากพี่ๆที่เขาเคยแข่งกันมาครับวันซ้อมวันแรกเนี่ยค่อนข้างมีทรายจากเพราะว่ามันเป็นชายหาดนะครับค่อนข้างมีทรายแล้วถนนค่อนข้างลื่น พอถึงวัน qualify แล้วก็ค่อยๆขับเร็วขึ้น เพราะว่าเนื่องจากด้วยเราเข้าใจสนามมากขึ้น แล้วก็ทรายที่มันอยู่ในสนามเนี่ยมันก็หายไปด้วย มันก็ทำให้เราขับได้เร็วขึ้น qualify มาเป็นที่หนึ่ง
Qualify อันดับที่
ใช่
1
ใช่ครับ
จบการแข่งขันในวันนั้น
จบอันดับที่หนึ่งครับผมใช่ครับ
ที่ 1 เหมือนกันโหคุณเปิดตัวได้สวยหรูมากสำหรับสนามแรก
ครับผมขอบคุณครับ
สนามที่ 2 ครับ
สนามที่2เป็นสนามภูเก็ตครับ ก็คือจากที่สนามแรกเป็นบางแสนรับที่1ไปก็โดนบวกน้ำหนักไป 30 กิโลครับผม
ครับ
ภูเก็ตก็ qualify ที่3ครับผมแล้วก็ qualify เสร็จปุ๊บแซงไปได้1คันจบอันดับที่2ครับผม
มาถึงสนามที่ 3
สนามที่3ก็จากจบสนามที่2ก็โดนบวกไปอีก20โลก็เป็น 50 กิโลละ
อีก 20 กิโลเป็น 50 ละ
สนาม3เนี่ยค่อนข้างสนุกครับเพราะว่ายาริสเนี่ยมันแข่งวันเสาร์แล้วก็ฝนตกหนักวันนั้นอากาศหนาวมากคือแบบปากสั่นเลยครับ
ที่
นักแข่งทุกคนที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์โอ้
ใช่ครับก็น้ำหนัก50กิโล qualify ออกมาเป็นที่2
แล้วสุดท้ายผลงานในสนามนั้น
ก็จบอันดับที่2ครับ
อันดับที่ 2แม่
ใช่ครับสตาร์ทที่2จบที่ 2
ฟังเหมือนกับคะแนนเก็บสะสมจะเป็นผู้นำ
ใช่เป็นผู้นำครับตอนนี้เป็นผู้นำ
ขาดหรือยังครับตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่ขาด
สนาม 3ยังไม่ขาด
ก็ ใช่ครับยังไม่ขาดครับ
สนามที่ 4 ครับ
สนามที่4ก็
กลับมาที่เชียงใหม่
จากที่บุรีรัมย์บวก20โลเชียงใหม่ก็เป็น70กิโลนะครับก็
70 กิโลเชียงใหม่
qualify เป็นอันดับที่3
ครับ
แล้วก็จบอันดับที่1ครับผม
แต่เหมือนกับว่าน้ำหนักถ่วงนี้จะไม่มีผลอะไรกับเน็กซี่เลยนะ
ก็พยายามครับ
จริงๆมีใช่ไหม
มีเยอะมีเยอะใช่ครับ
แล้วเราต้องไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของ setting กับวิธีการขับหรือเปล่าครับ
ใช่ครับส่วนมากจะปรับที่การขับมากกว่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดทุกโค้งก็ไปเดินดูทีละโค้งตรงไหนมีหลุมตรงไหนมีทรายแล้วก็จะเก็บรายละเอียดหมดเลยแล้วก็เอามาทำนั่งทำการบ้านที่โรงแรมแล้วก็ถึงเข้าตารางซ้อมแล้วก็ เก็บรายละเอียดเหมือนกันทั้ง Data แล้วก็ GoPro ที่ติดอยู่ในรถแล้วก็เอามาดูครับใช่
จากการ qualify แล้วผลการแข่งขันที่สนามเชียงใหม่ออกมา
ผลการ qualify ก็ qualify ที่3 ผลการแข่งขันจบก็เป็นอันดับที่1แซงไปได้2คันครับ
qualify ที่ 3 โอ้โห สนาม street circuit คุณยังหาช่องแซงได้อย่างที่เชียงใหม่นี่แซงไม่ได้ง่ายๆเลยทีเดียว
ใช่ครับแซงไม่ได้
4 สนาม คะแนนนำ
ใช่ครับนำแล้วครับตอนนี้ขาดแล้วก็คือเป็นแชมป์อย่างไม่เป็นทางการอยู่เพราะว่าเหลืออีกสนามหนึ่ง
ขา ดลอยลำ สนามสุดท้ายสนามที่5
ครับผมที่บุรีรัมย์ครับก็ บวกอีก30กิโล100กิโล ครับผมก็อึ้งมาก qualify เท่าไหร่รู้ไหมพี่โอ๊ต
คืออึ้งนี่คือ เราอึ้งหรือว่าน้ำหนักมันหนักอึ้ง
น้ำหนักแล้วก็ทั้งเราเลยอึ้งสองอึ้งเลยครับอึ้งอึ้งเลยครับคือ
มันสองอึ้งเลย ครับ
น้ำหนัก100กิโลยัง qualify ได้ที่2พี่โอ๊ตแต่ผมก็อึ้งอะครับ
อาจจะเป็นเพราะคุณขับได้เป็นธรรมชาติเพราะไม่มีแรงกดดันหรือเปล่า
คือยิ่งน้ำหนักที่มากขึ้นเราก็ต้องมีรายละเอียดที่มากขึ้นใช่ครับเราต้องยิ่งขับให้มันละเอียดคิดว่าอาจจะไม่ติดโพเดียมด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำหนัก
เยอะมาก
100กิโลกับเครื่อง1,200เนี่ยมันเยอะมากๆครับ
อึ้ง และสุดท้ายผลงานการแข่งขันในสนามนั้น
จบเป็นอันดับ4ครับ
อันดับที่
ใช่ครับ
4 รวมแล้ว 5 สนามคุณเป็นแชมป์ประจำปี
ใช่ครับผมคะแนนขาดครับ
รู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกภูมิใจมากๆครับเพราะว่าการแข่งขัน One Make Race เนี่ยครับมันเป็นการ ดึงศักยภาพของนักขับโดยตรงเพราะว่าเครื่องเนี่ยจูนไม่ได้ ช่วงล่างก็ปรับเปลี่ยนไม่ได้ได้แค่ตัวเราแล้วก็ลมยางครับผม
นั่นก็คือเรื่องราวของปี 2022 มาถึงปีนี้ครับกับฤดูการแข่งขันปี
ใช่ครับ
2023 Nexi มีโปรแกรมมี เขาเรียกว่าแผนที่ลงทำการแข่งขันในรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็จากปีที่แล้วเราเป็นแชมป์รุ่นยาริสครับปีนี้ก็ขึ้นเป็นรุ่น
ครับ
Altis One Make Race ครับผม
เอาแล้ว Altis GR Sport One Make Race
ใช่ครับ
ติดตามเชียร์ไปด้วยกันว่า Nexi นรรัตน์อภิวาทจะสามารถประสบความสำเร็จตามรุ่นพี่อย่างณดลอย่างเพียวหงปานขึ้นมาสู่นักแข่งมืออาชีพกับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ได้ไหม ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Nexi มากๆที่มาพูดคุยด้วยกันขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราก็ได้พูดคุยไปกับ 2 แชมป์ใน 2 รุ่นการแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าโหเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วครับ ผมยังคงเหลือแชมป์อีก 2 รุ่น 2 คนด้วยกัน คุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ครับ เพราะว่าเป็นแชมป์ในรุ่นของ Corolla Altis GR Sport One Make Race รุ่นที่ใครเป็นแชมป์ประจำปีจะได้เข้าสู่ทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand และแชมป์อีกหนึ่งคน ซึ่งแชมป์คนนี้เป็นสาวน้อยวัยเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น แต่ลงแข่งขันในรุ่นของ Hilux Revo One Make Race ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารการจัดการแข่งขันรวมไปถึงปฏิทินการจัดการแข่งขัน เรื่องราวต่างๆของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ได้ที่ Facebook Fanpage Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ครับสำหรับวันนี้ครับ รายการ Motorsport Pushing the Limit ผมโอ๊ตกรุชาติหรือวัฒนะ และวันนี้น้องเน็กซี่ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเลย แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ติดตามชมกับแชมป์ประจำปีอีก 2 รุ่น วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ